สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยที่ 2 แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องเลขยกกำลังนะคะ สำหรับเลขยกกำลังเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูบทนิยามกันก่อนนะคะ บทนิยามก็คือเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆนะคะ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เลขยกกำลังที่มี a เป็นฐาน นี่ a เป็นฐานนะคะ และ n เป็นเลขชี้กำลังนะคะ มันจะเขียนแทนด้วย นี่รูปนี้เลย a ยกกำลัง n มันก็จะมีความหมายดังนี้นะคะ เราก็จะได้ a คูณกัน a คูณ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 กันไปเรื่อยๆ ซึ่ง a ตัวเนี้ย เห็นปีกาตัวนี้ไหมคะ เห็นปีกาสีแดงตัวนี้ไหม มันก็คือจำนวน n ตัวด้วยกันนะคะ ฟังอย่างนี้แล้วงง เดี๋ยวเราลองมาดูคำอธิบายอีกทีนะคะ a ยกกำลัง n เนี่ย เราจะอ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n หรือกำลัง n ของ a อ่านได้ทั้งหมด 3 แบบนะคะ อ่านได้ทั้งหมด 3 แบบนะ ซึ่ง a ตัวนี้เนี่ย ตัว a เนี้ยนะ มันคือฐาน แล้วก็ n ตัวเนี้ย มันคือเลขชี้กำลังนะคะ ตัวอย่างที่ 1
มากินลูกกินได้
ตัวอย่างที่ 1 3กำลัง 4 นี่ เป็นเลขยกกำลังที่มี 3 เป็นฐานนะคะ นี่เลข 3 เราจะเรียก 3 ตัวนี้ว่าเป็นฐานนะคะ แล้วก็ มี 4 ตัวนี้เป็นเลขชี้กำลังนะคะ แล้วก็ 3 ยกกำลัง 4 เนี่ย มันก็จะเขียนแทนด้วย 3 คูณกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ สำหรับวิธีการอ่านนะคะ เราจะอ่านว่า 3 ยกกำลัง 4 หรือ 3 กำลัง 4 นะคะ หรือ กำลัง 4 ของ 3 นะคะ อันนี้คุณครูไม่ได้เขียนมาอันนี้คุณครูจะใช้แค่ 2 ตัวนี้ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ มีวงเล็บมีลบ4แล้วก็ยกกำลังด้วย 3 นะคะ ก็เป็นเลขยกกำลังที่มีลบ4เป็นฐาน นี่ตัวนี้เราเรียกว่าฐานนะคะ แล้วก็มี 3 เป็นเลขชี้กำลังนะคะ เวลาเขียนนะคะ เราก็จะเขียนลบ4ต้องมีวงเล็บด้วยนะคะ เพราะว่า ฐานของเราเนี่ยมันมีวงเล็บมาลบ4ก็ต้องคูณกัน 3 ตัวก็จะได้ ลบ4ทั้งหมดลบ4คูณลบ4แล้วก็คูณลบ4นะคะ สำหรับวิธีการอ่านนะคะเราจะอ่านว่าลบ4ทั้งหมดทำไมมีคำว่าทั้งหมดมาด้วยทั้งหมดยกกำลัง3นั่นก็คือ มันมีวงเล็บนั่นเองนะคะมีวงเล็บเราเลย ใส่คำว่าทั้งหมดไปด้วย ข้อนี้ก็จะอ่านว่าลบ4ทั้งหมดยกกำลังลบ3นะคะหรือลบ4ทั้งหมดกำลัง3หรือกำลัง3ของลบ4นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูใบงานสัปดาห์ที่12นะคะใบงานสัปดาห์ที่12นักเรียนค่ะนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองลงไปด้วยเนี่ยชื่อตรงเนี้ย เขียนทุกครั้งเลยนะคะเดี๋ยวมาดูบทนิยาม เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวกเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานและ n เป็นเลขชี้กำลังเราจะเขียนแทนด้วย a ยกกำลัง n ซึ่งมีความหมายดังนี้ความหมายเนี่ยคุณครูก็บอกไปต้นคลิปแล้วนั่นก็คือนี่ตามนี้เลยแบบนี้นะคะเขียนรูปแบบนี้ลงไปเลย a กำลัง n เราก็เลยจะอ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n นะคะอ่านได้สองแบบอันเนี้ยสองแบบนี้มันคือ สองแบบหลักๆเลยนักเรียนจำไว้นะคะสำหรับวิธีการอ่านนะคะ ใบงานสัปดาห์ที่12คำชี้แจงให้นักเรียนหาว่าเลขยกกำลังต่อไปนี้แทนจำนวนใดนะคะ ลอกโจทย์มา4ยกกำลัง4มันก็คือ4คูณกันกี่ตัว4ตัวด้วยกันนักเรียนก็ไปหามาว่า4ยกกำลัง4เนี่ย4คูณกัน4ตัวเนี่ยมันได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นก็คือ256นะคะข้อนี้ก็ตอบ256ค่ะต่อไปข้อ2 10ยกกำลัง5นั่นก็คือ10คูณกัน5ตัวนะคะ5จำนวนนะคะ
น้ำตามันคนที่เธอ
ก็จะได้เท่ากับ 100,000 ค่ะ
บอกเธอว่าฉันไม่ลอง ให้ใครๆเข้ามาดู
ได้ 100,000 นะคะ
วันที่เธอไม่ค่าและ
ต่อไปลบ3มีวงเล็บด้วยลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะนั่นก็คือลบ3คูณกันทั้งหมด3ตัวด้วยกัน3จำนวนด้วยกันนะคะนักเรียนก็เขียนใส่ปากกาน้ำเงินปกตินะคะไม่ต้องทำสีแบบคุณครูนะ
กับคำว่า เธอเปลี่ยนใจ
3 3 9ลบคูณลบได้บวกนะคะต่อไป9คูณกับลบ3ก็จะได้
เราก็ทิ้งกัน
9 3 27ใช่ไหม9ตัวนี้เป็นบวก9ตัวนี้เป็นลบคำตอบเลยเป็น ลบนะคะได้ลบ27ต่อไปลบ5ทั้งหมดยกกำลัง4
ว่าฉันไม่
ก็คือลบ5คูณกันทั้งหมด4ครั้งนะคะ เราก็จะได้625อ้าวทำไมข้อนี้เป็นบวกล่ะ แล้วทำไมข้อนี้ติดลบ
ใช่ว่าฉัน
เพราะว่าอะไรนี่ไง เราดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะ
ลืมรักเธอ
ถ้าจำนวนที่ติดลบแล้วยกกำลังที่เป็นเลขคู่เนี่ยคำตอบจะได้เป็นบวก แต่ถ้าเป็นเลข
อยากจะ
ฐานที่เป็นลบนะคะแล้วยกกำลังที่เป็นเลข คี่
ของฉัน
คำตอบก็จะได้เป็นลบนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นบวก เพราะว่าเลขชี้กำลังมันเป็นไง
ไม่บอกหวังดี
เป็นจำนวนคู่นะคะ
สอนฉันทีได้ไหม สั่งฉันให้ไปรักใครเธอรู้อะไรแค่ไหน
อ่ะกรณีที่ เป็นลบ5ทั้งหมดยกกำลังลบ5กำลัง4แบบนี้มีวงเล็บนะคะ เราก็จะอ่านว่าลบ5กำลัง4ปกตินะ เราจะไม่มีคำว่าทั้งหมด สำหรับการคูณก็จะคูณกันแบบนี้
แล้วก็ทิ้งกัน
นะคะ ส่วนคำตอบที่ได้เนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันนะคะ ข้อนี้จึงตอบลบ625นะคะ เพราะว่ามันไม่มีวงเล็บแบบนี้
เจ็บทุกวัน
จึงทำให้คำตอบเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ถ้ามีวงเล็บนักเรียนก็ต้องใส่วงเล็บให้เขาด้วย นี่แบบนี้ แต่ถ้าไม่มีวงเล็บ ก็จะเขียนการคูณอยู่ในรูปนี้นะคะคำตอบก็ ติดลบค่ะ สังเกตดีๆนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่อง เลขยกกำลังนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานก่อน นั่นก็คือความหมายของเลขยกกำลัง สำหรับข้อที่เหลือเนี่ยนักเรียนก็ไปหัดทำเอาเองนะคะ ถ้าข้อไหนติดขัดไม่ได้ก็สามารถทักมาถามคุณครูได้นะคะ ทาง
ไม่ต้อง
เฟซส่วนตัวหรือว่า LINE คุณครูก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฉันไม่เก่ง